สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของการติดไวรัสใน ไอ ซี ยู นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเวชกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อไวรัสใน ไอ ซี ยู นะครับ ซึ่งก็มีคุณหมอหลุยนะครับ ก็อยู่ที่ลอนดอนเนี่ยเขาก็เขียนบทความหนึ่งขึ้นมาลงในวารสารการแพทย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสที่เราเจอใน ไอ ซี ยู นะครับ เพราะจากภาพนี้เราก็จะเห็นว่า ใน ไอ ซี ยู เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ มีเครื่องมือ มีคุณหมอมาเยี่ยมหลายคนเลยใช่ไหมครับ พวกนี้เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ หรือ ยิ่งใช้ซับซ้อนเท่าไหร่เนี่ย พวกนี้มันก็มีโอกาสที่มันจะติดเชื้อได้มากขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะมีเชื้อไวรัสที่มันอยู่ใน ไอ ซี ยู ของเราด้วยนะครับ จากภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในการที่ผู้ป่วยคนหนึ่งมานอนใน ไอ ซี ยู นะครับ มันก็จะมีการรักษาใช่ไหมครับ ซึ่งยาการรักษาบางครั้งเนี่ยมันเป็นยาที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันลดลงนะครับ เช่นพวกสเตียรอยด์อย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันลดลง เราก็มีโอกาสที่อาจจะได้รับเชื้อไวรัสเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมทั้งการเจ็บป่วยในอดีต บางทีเราเป็นโรคภูมิคุ้มกัน เราต้องกินยาอะไรบางอย่างอยู่ เราเป็นมะเร็งนะครับ เป็นโรคเรื้อรังต่างๆ พวกนี้มันก็ทำให้ภูมิเราไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ พอภูมิเราไม่ดีเนี่ย มันก็มีโอกาสติดเชื้อไวรัสได้มากขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยจะมีเชื้อไวรัสอยู่ในตัวแล้ว บางคนเป็นพวกเริม เป็นงูสวัสด์ใช่ไหมครับ พอไม่สบายหนักเนี่ยมันก็จะกำเริบงูสวัสด์กำเริบได้เลยนะครับ มีหลายคนที่มากำเริบช่วงโควิด ตอนนั้นที่มีติดเชื้อมากๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน รวมทั้งใครที่ไม่สบายหนักๆ หรือชอบกินยาฆ่าเชื้อซื้อกินเองนะครับ มันจะทำให้ลำไส้ที่ในแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยที่เดิมมันควรจะเป็นเชื้อที่ดีนะครับ มันโดนยาฆ่าเชื้อเนี่ยฆ่าตายไปหมดนะครับ แล้วมันก็จะเกิดเชื้อตัวอื่นที่มันทำให้ก่อโรคมาอาศัยอยู่ในลำไส้ของเรานะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีเลย เราต้องมีเชื้อประจำถิ่นที่ที่ดีนะครับ ที่ช่วยต่อสู้กับเชื้อโรคจากข้างนอกเนี่ยเข้าสู่ในร่างกายของเรานะครับ รวมรวมทั้งตอนที่มาโรงพยาบาลก็ต้องมีการเจาะเลือดใช่ไหมครับ แทงเส้นให้ยาให้สารอาหาร พวกนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องให้ยาเข้าไปทางเส้นเลือด ก็เลยต้องแทงเข็มไปนะครับ แต่เข็มพวกนี้ถ้ามันอยู่นานๆเนี่ย พวกนี้มันก็ทำให้ติดเชื้อทางอุปกรณ์ที่เราแทงผ่านผิวหนังเราเข้าไปได้นะครับ เชื้อมันก็จะเข้าสู่ผิวหนังตามตรงที่เราแทงเข็มนี่แหละนะครับ รวมทั้งยาฆ่าเชื้อต่างๆ ถ้าบางคนเรามีกินยาป้องกันการติดเชื้อไว้เนี่ย การติดเชื้อมันก็จะน้อยลงใช่ไหมครับ แต่ในกลับกันบางคนได้ยาฆ่าเชื้อมานานมากๆเนี่ย พอมันมีการติดเชื้อใหม่เนี่ย เชื้อตัวใหม่ที่เข้ามาจะดื้อต่อยาฆ่าเชื้อที่เคยได้อยู่เดิมนะครับ แล้วมันก็จะดื้อต่อยาหลายตัวเลย ซึ่งเชื้อพวกนี้ชอบอยู่ใน ไอ ซี ยู นะครับ ถามว่าเวลาเราติดจากไวรัสเนี่ยเราได้จากทางไหนนะครับ ทางที่หนึ่งเลยก็คือติดจากในโรงพยาบาลนั่นนะครับ ในโรงพยาบาลนั้นเนี่ยอาจจะมีการระบาดของไวรัสตัวนี้อยู่ หรือมีไวรัสตัวนี้เหมือนกับอยู่ประจำในโรงพยาบาลนั้นเลย มันก็มีนะครับ แล้วพอเราเข้าไปนอนในโรงพยาบาลนั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับเชื้อไวรัสตัวนี้เข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรืออันที่สองมันเป็นไวรัสที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้วมันกำเริบนะครับ เช่นพวกเชื้อเริม พวกเชื้องูสวัสด์อย่างเงี้ย มันอยู่ในร่างกายเราเงียบๆ ถ้าวันหนึ่งเราไม่สบายหนักเนี่ย มันก็กำเริบเกิดโรคขึ้นมาได้ ขณะที่เรานอนโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งการติดเชื้อไวรัสในในโรงพยาบาลเนี่ยที่เราเจอได้เช่นไข้หวัดใหญ่นะครับ อาจจะเป็นสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B เนี่ยพวกนี้เจอได้หมดเลยนะครับ อาการเนี่ยก็อาจจะมีอาการเล็กน้อยไอเจ็บคอจามน้ำมูก จนรุนแรงถึงปอดอักเสบและการหายใจล้มเหลว ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยนะครับ ซึ่งพวกนี้อันตรายมากๆ รวมทั้งอาการในปอดของไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยมันมีอาการนอกปอดด้วยนะครับ ไข้หวัดใหญ่สามารถทำให้หัวใจอักเสบหัวใจขาดเลือดมากขึ้นนะครับ หรือว่ามีกล้ามเนื้ออักเสบเกิดขึ้นมาได้ก็ได้นะครับ บางคนเป็นสมองอักเสบหรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ เชื้อตัวนี้ นอกจากนี้คนที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ไปแล้วเนี่ยจะติดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ง่ายขึ้นนะครับ มันเหมือนทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง เราก็เลยรับเชื้อพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเนี่ยได้ง่ายขึ้นไปด้วยนะครับการตรวจว่าเราเป็นติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ไหมนะครับ เราก็สามารถตรวจพวกแอนติเจนใช่ไหมครับ หรือตรวจวิธี พี ซี อาร์ คล้ายๆตอนโควิดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะบางคนอาจจะต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ การเพาะเชื้อเนี่ยมักจะทำในการทดลองนะครับ ไม่ค่อยทำในชีวิตจริงเท่าไหร่ เพราะมันรอผลนานนะครับ หรือบางทีตรวจดูภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเหมือนกันว่าเออว่าช่วยในการวินิจฉัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับการรักษาหลักๆเราก็จะกินยาฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับ เช่นชื่อว่าโอเซลทามิเวีย ซานามิเวีย หรือบาล็อกซิเวียนะครับ ก็เป็นยาตัวใหม่ที่กินระยะเวลาสั้นลงกว่าโอเซลทามิเวียนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการรักษา บางทีเราจะติดเชื้อ อาร์ เอส วี นะครับ ซึ่ง อาร์ เอส วี เนี่ยมันก็มีสายพันธุ์ เอ บี เหมือนกัน แล้วเราก็พบว่าพวกนี้บางทีอาการเนี่ยมักจะเจอในเด็กๆใช่ไหมครับ ทำให้เกิดหลอดลมฝอยอักเสบแต่มีผู้ใหญ่นะครับ ช่วงที่ อาร์ เอส วี ระบาดในเด็กเนี่ย มีผู้ใหญ่เนี่ยอายุ แปดสิบเก้าสิบ เนี่ยมานอนใน ไอ ซี ยู ของผมหลายคน แล้วเป็น อาร์ เอส วี นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะไอเยอะ แล้วหายใจเนี่ยเสียงดังวีดวีดตลอดเลย เป็นหลอดลมฝอยอักเสบเหมือนในเด็กๆเลยนะครับ บางคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้การเดินหายใจเนี่ยล้มเหลวได้โดยเฉพาะคนที่มีปอดอุดกั้นเรื้อรังอยู่เดิม หรือเป็นโรคหืดกำเริบอยู่เดิมนะครับ กลุ่มนี้อาจจะต้องระวังเลยว่าว่าถ้าติดเชื้อตัวนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้อาการมันรุนแรงมากนะครับ เราก็ตรวจ พี ซี อาร์ แอนติเจน เหมือนกันนะครับ ในสำหรับกลุ่มนี้ ซึ่งกลุ่มนี้จริงๆแล้วยารักษาเนี่ยประสิทธิภาพไม่ได้ดีมากนักนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรักษาตามอาการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ถ้าเกิดสูงอายุมาเป็นเนี่ยก็จะทำให้มีอาการยาวนานได้นะครับ แต่บางกรณีเราอาจพิจารณาให้ยาชื่อไรบาวิรินหรือพาริวิซูแมบนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลนะครับ พวกนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะรักษาตามอาการเป็นหลักนะครับ แล้วก็ให้ยาพ่นขยายหลอดลม ในเรื่องของโควิดเองเนี่ยหลายคนก็เคยเป็นโควิดแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีอาการเหมือนหวัดเนาะไข้ไอเหนื่อยปวดท้องท้องเสียจมูกไม่ได้กลิ่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่เดิมเนี่ยโควิดมันก็อาจจะรุนแรงจนถึงทำให้การหายใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ การตรวจโควิดก็คล้ายๆกันคืออาจจะใช้วิธี พี ซี อาร์ แอนติเจน นะครับดูชิ้นเนื้อหรือเจาะดูภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์และก็คุณหมอจะส่งตรวจนะครับ การรักษาเนี่ยถ้าเกิดว่าติดเชื้อรุนแรงจนต้องนอนใน ไอ ซี ยู นะ มักจะมีออกซิเจนต่ำ คุณหมอจะให้ยากดภูมิชื่อว่าเด็กซ่าเมทาโซนไปนะครับ แล้วก็อาจจะให้ยาชื่อเรมดิซีเวียนะครับ อาจจะพิจารณาใช้ยากดภูมิตัวอื่น เช่นชื่อโทริซิซูแมบหรือบาริซิทินิบนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับข้อบ่งชี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวโควิด เรื่องของเริมงูสวัสด์เนี่ย อันนี้จริงๆพบได้บ่อยนะครับ ในคนไข้หลายคนเลยนะครับ ซึ่งพวกนี้เกิดจากการที่มีเชื้ออยู่เดิมในร่างกายเรา แล้วมันกำเริบตอนที่เราไม่สบายหนักนะครับ หรืออาจจะเจอในคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะก็ได้นะครับ พวกนี้ทำให้ปอดอักเสบ แล้วก็การหายใจล้มเหลวได้นะครับ ถ้าเป็นพวกเริมเนี่ยพวกนี้บางทีมันจะกำเริบขึ้นมาแล้วก็จะเป็นที่ผิวหนังใช่ไหมครับ อาจจะเป็นที่ ริมฝีปากของเรานะครับ หรืออวัยวะเพศหรือตามผิวหนังเนี่ยมันมีแผลนะครับ พวกนี้ก็จะต้องใช้รับการรักษา บางคน ภูมิไม่ดีมากๆเนี่ยมันทำให้หลอดอาหารอักเสบ หรือกระจกตาอักเสบ หรือเป็นสมองอักเสบได้เลยนะครับ พวกนี้ก็จะมีอาการทางสมองค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นงูสวัสด์เนี่ยเราก็จะพบผื่นงูสวัสด์ขึ้นตามตัวขึ้นมาเป็นตุ่มๆๆๆขึ้นมาเลยขณะที่เรานอน ไอ ซี ยู นะครับ แล้วมันก็ทำให้สมองอักเสบ ไขสันหลังอักเสบได้ มีตับอักเสบ แล้วก็มีตาอักเสบได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการส่งตรวจเพิ่มเติม เช่นส่ง พี ซี อาร์ นะครับ อาจจะได้จากเลือดน้ำล้างปอดนะครับ ในน้ำไขสันหลังหรือว่าชิ้นเนื้อก็ได้นะครับ หรือส่งดูภูมิคุ้มกันของตัวโรคก็ได้นะครับการรักษาก็จะให้ยาฆ่าเชื้อ นะครับ ซึ่งจะเป็นชื่อว่าอะไซโคเวีย แฟมทริไซโคเวียนะครับ แล้วก็วาลาไซโคเวีย พวกนี้ก็จะเป็นยาที่ที่ให้สำหรับฆ่าพวกงูสวัสด์นะครับ นอกจากนี้มีเชื้อไวรัสชื่อแปลกๆอีกนะครับ เช่น Parainfluenza หรือ Human Metapneumovirus นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมก็เจอใน ไอ ซี ยู เรื่อยๆนะครับ แต่มันเป็นชื่อที่มันฟังแล้วมันแปลก เราเลยอาจจะไม่คุ้นเท่านั้นเองนะครับ จริงๆเจอเรื่อยๆ ก็ส่งโดยดู พี ซี อาร์ Antigen อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการวินิจฉัย พวกนี้จะเป็นรักษาตามอาการนะครับ เพราะว่าไม่มียาฆ่าเชื้อจำเพาะนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับก็คือคนที่มานอน ไอซียู เนี่ยถ้าเกิดมีภูมิคุ้มกันไม่ดีอยู่เดิมนะครับหรือโรคเนี่ยรุนแรงมากเนี่ยจะมีการติดเชื้อไวรัสได้ง่ายนะครับแล้วเชื้อไวรัสเนี่ยมันสามารถติดได้สองวิธีคือเป็นเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือเป็นเชื้อที่อยู่ในร่างกายเรามันกำเริบขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่า เราจะเป็นเชื้อตัวไหนนะครับเชื้อที่ติดได้ในโรงพยาบาลจะเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นโควิดเป็นตัว อาร์ เอส วี ก็ได้นะครับงูสวัสด์เริมอะไรพวกนี้มันก็เป็นเชื้อที่ที่เจอได้บ่อยนะครับแล้วบางชนิดเนี่ย มันไม่มียารักษานะครับการรักษาหลักก็คือรักษาตามอาการนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการติดเชื้อไวรัสใน ไอซียู นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ